จะไปจุดผ่อนปลนชั่วคราวบ้านมะม่วงนะครับ เป็นชายแดนระหว่างไทยกับเขมรนะครับ ผ่านทางมาทางด่านชุมพลนะครับ เส้นทางที่จะไปจุดผ่อนปลนบ้านมะม่วงนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ สวนทุเรียนนะครับทางขวามือ สวยมากครับ พื้นที่จะเป็นอย่างนี้นะครับนะฮะมีภูเขาสับซับซ้อนกันไป สวยงามครับ
แล้วก็บอกว่าตัวนี้แถมให้เหมือนที่ลุงสุทัศน์บอกเรา
ครับ มี checkpoint ด้านหน้านะครับ เหมือนเราวิ่งอยู่รอบเขื่อนเลยนะครับ เที่ยวมุมมองใหม่เทือกเขาบรรทัดนะครับ โครงการหมู่บ้านมะม่วง ไปถ่ายรูปเดี๋ยวถูกเอาปะนู่นน่ะ ศูนย์บริการการท่องเที่ยวการค้าชายแดนนะครับ บ้านมะม่วง ครับ ศาลาเหมือนโดมธรรมศาสตร์เลยนะครับ อันนี้ขึ้นมาถ่ายรูปบนที่อาคารนะครับศูนย์บริการนะครับ พร้อมสาม ครับ อันนี้มาดูเรือเหล็กที่ทำเองนะครับ ส่วนอันนี้โป๊ะครับที่ทางราชการทำไว้